สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันแล้วนะครับอีกครั้งหนึ่งกับ ช่อง Farangtong ของเรานะครับวันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับในการจัดเตรียมสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวของว่าที่นักเรียนเตรียมทหารชินนุชา Farangtong นะครับวันนี้วันที่ 7 พฤษภาแล้วนะครับจะทำการเดินทางไปมอบตัวในวันที่ 12 พฤษภาคม 2567 นะครับณโรงเรียนเตรียมทหารจังหวัดนครนายกนะครับ การเตรียมเครื่องใช้ส่วนตัวเราก็เตรียมมาสักระยะแล้วนะครับก็เกือบ 100% ในวันนี้เราก็จะมาทำการให้นักเรียนนะครับมาช่วยกันตรวจตามรายการ สิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวนะครับ33รายการต่อไปนี้นะครับก็เดี๋ยวจะลองทำการตรวจของนักเรียนดู ครับ ครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มการตรวจสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวกันได้เลยนะครับตามรายการ33รายการ นะครับ ดังนี้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มการตรวจสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวกันเลยนะครับเริ่มจากรายการแรกนะชุดโรงเรียนเดิม3ชุด
3ชุดครบครับ
การที่2หัวเข็มขัดพร้อมสายโรงเรียนเดิม
หัวเข็มขัดครับ
เสื้อยืดคอกลมพร้อมสกรีนชื่อนามสกุลย่อ อย่างน้อย5ตัว
เสื้อยืด5ตัวครบครับ
รองเท้ากีฬาโทนสีขาว1คู่
รองเท้ากีฬาครับ
รองเท้าฟองน้ำ1คู่
รองเท้าฟองน้ำครับ
กางเกงใน7ตัว
กางเกงใน7ตัวครบครับ
ถุงเท้าสีขาว อย่างน้อย5คู่
รองเท้าสีขาว5คู่ครับ
กางเกงกีฬาขาสั้นโทนเข้ม อย่างน้อย3ตัว
กางเกงกีฬาขาสั้นอย่างน้อย3ตัวครับ
อุปกรณ์เครื่องเขียน1ชุด
อุปกรณ์เครื่องเขียนครับ
ผ้าเช็ดตัว1ผืน
ผ้าเช็ดตัว1ผืนครับ
ผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าขนหนู ยังไม่มี ผ้าขัดเครื่องหมาย
อันนี้ไม่
ยังไม่มี สบู่อาบน้ำอย่างน้อย4ก้อน
สบู่อาบน้ำครับ
แปรงสีฟันยาสีฟัน
แปรงสีฟันยาสีฟันครับ
ยาสระผม ไม่มี แป้งเย็น1กระป๋อง
แป้งเย็นครับ
ที่โกนหนวด
ที่โกนหนวดครับ
กรรไกรตัดเล็บ
กรรไกรตัดเล็บครับ
ไม้ปั่นหู
ไม้ปั่นหูครับ
ผงซักฟอก
ผงซักฟอกครับ
เข็มด้าย ชุดเข็มด้าย
เข็มและด้ายครับ
สเปรย์ดับกลิ่นเท้า
สเปรย์ดับกลิ่นเท้าครับ
ยารักษาโรคยาประจำตัว
ไม่มีครับ
ไม่มี หน้ากากอนามัยสีขาว1กล่อง
หน้ากากอนามัย1กล่องครับ
สเปรย์ล้างมือแอลกอฮอล์1ขวด ปลอดดิจิตอล วัดไข้
ปลอดวัดไข้ครับ
ช้อนส้อม1คู่
ช้อนส้อมครับ
กระบอกน้ำ1กระบอก
กระบอกน้ำครับ
เกลือแร่ แบบนักกีฬาแบบผง1ซอง1กล่อง
เกลือแร่แบบผงครับ
วิตามินบำรุง ไม่มี โลออนระงับกลิ่นกาย
ลืมโรลออนอีกแล้ว
สเปรย์กันยุง
สเปรย์กันยุงครับ
โอเค ลุก ต่อไปนะครับรายการโลออนระงับกลิ่นกาย
โรลออนครับ
ยาสระผม
ยาสระผมครับ
ยาประจำตัวและยารักษาโรคผิวหนัง
ยารักษาโรคผิวหนังครับ
ผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าขนหนู
ผ้าเช็ดหน้าครับ
ผ้าขัดเครื่องหมาย
ผ้าขัดเครื่องหมายครับ
ครับจากการดำเนินการตรวจสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวแล้วนะครับ ขั้นต้นก็เกือบ 100% นะครับเกือบ 100% แล้วสิ่งของต่างๆที่เราได้เตรียมตามใบรายการนี้นะครับ แล้วก็เราจะลองโหลดหรือบรรทุกใส่ในถุงสายรุ้งใบนี้นะครับ ตาม การแนะนำของทางโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวเราติดตามมาดูนะครับว่าเราจะโหลดใส่ในถุงใบนี้ได้เป็นยังไงบ้าง ครับก็ตอนนี้เราได้ แพ็คของที่ หลักๆไปแล้วนะครับ ก็เป็นใส่ถุง แล้วก็มาลองให้น้องเขาใส่ในถุงใส่ลุงดูนะว่าจะได้น้ำหนักประมาณไหนเชิญครับนักเรียน นะครับ เดี๋ยวเอาของที่มันหนักๆลงก่อน นะ ของเบาๆก็ จัดเรียงให้ดีนะครับให้เป็นระเบียบ เพราะตอนเข้าไปก็เป็นการรับน้องใหม่แล้วก็การแนะนำสถานที่น่าจะต้องใช้ พลังแล้วก็ น่าจะวุ่นวายนะครับวุ่นวายแล้วก็สับสนโอลหม่านกันน่าดู เมื่อเราแพ็คแล้วของก็ไม่น่าจะเยอะนะครับ ก็ลองดูครับ แล้วก็ลอง แบกโหลดดูครับว่า เป็นไงครับหนักไหมครับ ประมาณนิดหน่อย คาดว่าประมาณกี่โลครับ 7-8 โล
ประมาณ นี้
นะครับ เดี๋ยวลองสะพายดูดิครับ ลองขึ้นไหล่ดูดิลองเอาใส่ไหล่ดูดิ <laughs> ผมจะไปตลาดนัดเลยครับตอนนี้ ครับก็ จากการตรวจสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวแล้วนะครับ ก็ 100% แล้วนะครับ สิ่งของเรา แล้วตอนนี้ก็ได้โหลดลงถุงใส่ลุงใบนี้นะครับถุงใส่ลุงใบนี้นะครับ ก็น้ำหนักรวมๆไม่น่าจะเกิน10 โลนะครับ จากที่ โหลดลงถุง แล้วก็นี่ครับผู้ที่จะแบกนะครับ เอามอบให้เลยนะครับ ทิพย์นุชา Farangtong นะครับ ว่าที่นักเรียนเตรียมทหารปี 67 รุ่น 67 นะครับ วันที่ 12 พฤษภาคมเดินทางมารายงานตัว พวกเราพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันที่โรงเรียนต่อครับ